ดีไม่ลงถ้าลงมาเนี่ย ลงอะลงแต่ไม่แสดงอาการอะไรต่างๆนะ อันนี้หยอดเลยนะ โอ้ยเหนื่อยเว้ยอันนี้คิวแค่98ใช่ไหมใกล้เที่ยงยังวะเนี่ย รับมาไม่เยอะหรอวันนี้ อ่ะมาเป็นอะไรมา ดูนี่เอาใบมาดิผมจะดู เหนื่อย เลี่ยงตั้งนาน
เป็นไม่สบายใจ
มีอะไรแฝงในตัวจริงเหรอทำให้กระวนกระวายใจ เอาใส่ถอดแว่นถอดแมสออก ตรวจแล้วไม่เป็นโควิดนะ โอ้ย แฝงไงมันสิงเหรอ สิงบ่อยไหม
เป็นช่วงวันพระ
วันพระมันสิงเลยเหรอ อ่ะหลับตานะ หลับตาหลับตานะไอ้ผีนะหลับตานะหลับตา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 อิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสสโนมนังสุขังไอโตนะโมพุทธายะทเวสสโนจะตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสะพุสะพุทธังละพุทโธทเวสสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสังติกายะสังติออกมาออกมาเลยออกมาเลยมึงกุบารยะบารยิกุบารยะออกมาออกมาออกมาเลยกุบารยะบารยะออกมาเลยกุบารยะออกมาเลยมึงออกมาออกมาออกมาให้ผีออกมา ออกมาที่มาแฝงอยู่กับเขาเนี่ยกุบารยะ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 เวสะภุสะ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 กุบารยะกุบารยะบารยะเวสะภุสะเวสะภุสะเอาลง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 มากุบารยะกุบารยะบารยะออกมาเลยออกมาเลยกุบารยะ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 เวสะภุสะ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 ที่มันดิ้นที่มันเต้นอยู่ที่หัวอะไรมึงออกมากุบารยะบารยะกุบารยะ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 เวสะภุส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 ะกุบารีเอาออกมาออกมากุบารีเวสะภุสะที่แฝงอยู่เนี่ยที่แฝงอยู่เนี่ยออกมึงออกมาไอ้ผีออกมา ออกมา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 คุยกันกุบารีออกมาเลยออกมามึงออกมา ออกมาออกมา ออกมามึงออกมาอย่าดื้อออกมากุบารีจะออกมา ออกมากุบารีกุบารีออกมามึงออกมากุบารีออกมากุบาออกมาออกมา ออกมาเป็นใครออกมา ออกมา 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 ออกมาเลยมึงออกมาออกมา ออกมาเลยออกมาอีหาออกมา ออกมา ออกมามาจากไหนมึงออกมา กูให้มึงคิดอย่างเดียวว่ามึงจะยอมหรือมึงจะสู้แค่นั้นแหละนะถ้ามึงจะยอมก็ยอมถ้ามึงจะสู้ก็เจอกันสักตั้งหนึ่งเอาไงฮะกุบารยะบารยะกุบารยะเอาไงกุบารยะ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 กุบารยะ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 บารยะออกมา ออกมา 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 ออกมาอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันโตอุบารยรยรบารยบารยออกมาบารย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 สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะก็มึงเลือกที่จะสู้มึงเลือกที่จะสู้อ่ะมึงมายังไงไปไม่ไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะไปเบาอีหา อยู่กับเขาเนี่ย สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะกูตีเบาๆเจ็บเหี้ยอะไรสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังมึงอย่ามาตอแหลสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ ออกไม่ออกในตัวมึงอะในร่างที่มาแฝงอยู่เนี่ยสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังอุบารยระยระยสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะอุบารยบารยบารยสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะอุบารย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  สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะ สะภุสะสักขะทาวุธังไหมสักขะทาวุธังนี่กูตีเบาๆนะ สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง ไปหลุดไปหมดนะโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอานะ มนพระยามนมนพระยามนพระยาคาถาของกูนี้นะ พัดนะพัดไปนะให้ถูกนะ ไอ้พวกพูดผีปีศาจสัมภเวสีที่อยู่ในตัวสักขะทาวุธัง ไปสักขะทาพัดออกไปพัดออกไปอยู่ในตัวที่อยู่ในกายพัดออกไปฮะไอ้พวกผีเล่ร่อนไอ้เวร เจ็บเหี้ยอะไรฮะร้องแม่ไอ้สัตว์ มึงทำอย่างกูไอ้เหี้ยคนออกสื่อมาบอกไอ้สัตว์แม่งกูแม่งโหดร้ายทารุณ เบายัง มึงเบายัง เบานะแหมไอ้สัตว์ผีนี่แม่งตอแหลกูจริงเลย เวรแท้ๆดีนะยังให้เกียรติเรียกกูว่าอาจารย์เนี่ย ดีนะเรียกไอ้สัตว์เจ็บไอ้สัตว์เจ็บมึง ดีไปเหี้ย พวกนี้แม่งไล่มันไล่สบายพวก ผีกระจอกเนี่ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เอาไอ้เหี้ยลุกไม่ขึ้นเลยหลับเต็มตื่นมาจากจังหวัดไหนเนี่ย
อยู่จอมบึงครับ
จอมบึง อยู่ลาดลีเนี่ยนะ ใกล้ๆ ไปโดนมาจากไหนวะเนี่ย
บ้าน
ที่บ้านมันมีผีอะไรหรือคนทำหรือว่าอะไร
คนทำ
ลองดูนะเดี๋ยวก็มาดูอาการ รู้ว่า เหนื่อยไหม เหนื่อยเอาน้ำมาขวดนึงให้มันกินนี่น้ำนนเนี่ย กูก็เหนื่อยเหมือนกัน เอาโอ้โหมึงเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอกินให้หมดแก้ช้ำใน คิวต่อไปใครวะ โอเคคิวอะไรละให้นอนไปก่อน
ให้16
คิวอะไรละ16เหรอ มา
16เนี่ยเหรอ
โอ้ยเหี้ยใกล้แล้วเว้ยไอสัตว์แม่งไวเว้ย <laughs> กี่คิวนะ
จะร้อยแล้ว อันนี้เขาขอจะมาทำบุญที่ดินกับอะไรหมอ
อ่ะ เอามาดิมาดิ ต้องเรื่องนะ
คุยนิดนึง
ต้องเลย
อาจารย์มันจะเป็นอีกไหมครับ
แดงแดง
ฮะ
มันจะเข้าผมอีกไหม
ก็ลองดูอาการเนี่ยต้องมาดูอาการก็ประมาณสักวันที่26เข้าหาผมอีกทีนะโอเคนะเช็คอาการผมไปแล้วแหละมันไปแล้วนะมันไปแล้วตั้งใจคิดถึงผมคิดถึงปู่นะให้ดูแลไม่ให้มันเข้ามาเอาเก็บไปด้วยฟอสซิลเอาคาถาวุธไปให้คอนะคาถาวุธนะ เอาไหมหนู จะทำบุญเหรอ มาดิ เอาอะไรเอาทองเหลืองก็อะไร
ออกมาอาที่เป็นแท่งๆ
แท่งๆขอแท่งๆแท่งหนึ่งตรงนู้นน่ะริมๆอ่ะแท่งทองเหลืองใหญ่ๆอ่ะ
อันนี้ป่ะ
อันนี้เอา